ทีเด็ดเทพประทาน ทีเด็ดคัดเน้นๆจัดแบบเต็มๆแบบเทพประทานไปให้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีเด็ดเทพประทานนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มรายการขออนุญาตขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเรา แอท ฮอตสตาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ เว็บไซต์ที่ให้บริการในการลงทุนออนไลน์นะครับ ด้านเกมและสปอร์ตออนไลน์สนใจร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับร่วมลงทุนไปด้วยกันดูเว็บที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ทีเด็ดเทพประทานวันนี้นำเสนอนะครับเป็นฟุตบอลทีมชาตินะครับ ทางด้านทีมชาติไทยนะครับ พบกับมาลดีฟนะครับ เป็นรายการ qualify นะครับเอเชียนคัพ qualify รอบสามนะครับ เอ เอฟ ซี ประมาณนี้นะครับ รายการประมาณนี้นะครับสถิติที่เคยพบกันนะครับ เป็นทางด้านไทยนะครับ เอาชนะมาลดีฟไปได้หนึ่งครั้ง แล้วก็เคยพบกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุด รวมทุกรายการไทยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนมาลดีฟชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับ ความพร้อมวันนี้ทางด้านมาลดีฟนั้น ฟูลทีมพร้อมฟัดแข้งแบบเต็มสูบส่วนทีมชาติไทย ขาดตัวหลักในแกนรุกไปหลายตัวนะครับ ก็ ทั้งสองทีมนั้นก็เรียกได้ว่าน่าจะทุ่มมาเต็มที่สำหรับวันนี้นะครับ พร้อมไม่พร้อมยังไงก็คงต้องใส่เต็มกันนะครับ สำหรับคู่นี้เลยราคาเปิดออกมาเป็นราคาที่ทีมชาติไทยต่อค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะครับสองลูกครึ่งเลยนะครับ ผมดูแล้วมองว่าถ้าดูตามศักยภาพที่เคยผ่านๆมา ผมก็มองว่าราคานี้ไทยมันก็น่าจะยิงผ่านได้ไม่น่าจะยากนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมาลดีฟเขาก็เตรียมทีมมาดีนะครับ ทุ่มทุ่มหนักกับกีฬาประเภทนี้เพื่อจะดึงศักยภาพของทีมชาติตัวเองนั้น ให้ ให้ยกระดับขึ้นมาให้ได้นะครับในขณะที่ไทยเองช่วงนี้เองก็ไม่ได้อยู่ในช่วง top form นะครับ แล้วตัวหลักเนี่ยอย่างชนาธิปวันนี้ก็ไม่ได้ลงนะครับ เพราะนั้นผมมองว่าไทยก็เต็มทีมแหละ แต่ว่าตัวเก่งๆมันไม่ได้ลงแบบว่าจ๋าๆตัวเบอร์ดีๆมันไม่ได้ลงอ่ะผมมองว่าก็น่าจะเอาชนะมาลดีฟได้แต่น่าจะแบบเบียดเบียดอ่ะหนึ่งเม็ดสองเม็ดอะไรประมาณนี้ไม่น่าจะชนะขาดนะครับ ผมมองว่าคู่นี้ถ้าจะลงทุนนะครับ ผมแนะนำว่าไปสกอร์ต่ำดีกว่านะครับ คิดว่าไทยน่าจะชนะแต่ยิงไม่น่าจะขาดนะครับเพื่อมิตรภาพนิดนึงอะไรเงี้ยหนึ่งถึงสองเม็ดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทีมก็ยังไม่พร้อม full team เต็มที่นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้ละกันนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ หาเว็บไซต์กีฬาดีๆ ครบจบในเว็บเดียวดูเว็บที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ